ถ้า TGAT 70 TPAT 3 60 พอจะเข้าวิศวะจุฬารวมด้วยอ่ะต้องบอกอย่างนี้ก่อน ถ้าน้องได้ TPAT 3 60 พี่คิดว่าประเมินว่าน้องน่าจะอยู่เปอร์เซ็นต์ไทที่ประมาณต้องมี 80 เกือบหรือ 90 เพราะพี่จำได้ TPAT 3 ถ้า 65 เนี่ย ก็เปอร์เซ็นต์ไท90 กว่าละฉะนั้นแสดงว่า TPAT 3 น้องถือว่าเยอะระดับหนึ่งนะครับนะ TGAT 70 ก็ถือว่าโอเค ถือว่าดี ถือว่าดีไม่ใช่โอเค ถือว่าดีนะครับนะ อาจจะไม่ได้โดดเด่นแบบเวอร์ๆแต่ก็ถือว่าดีเลยเลยเลยแบบน่าจะเปอร์เซ็นต์สัก 70 ได้ ถ้าถามพี่ TGAT 70 TPAT 3 60 เนี่ย แสดงว่าครึ่งทางแรกในการเข้าวิศวะคือ 50%เพราะ TPAT 3 มัน 30% TGAT มัน 20% 50%แรกอ่ะน้องถือว่าทำได้ดีกว่าทั่วไปนะโอกาสเข้าได้เนี่ยสูงมาก แต่อย่าลืมนะครับ พี่มองภาพว่ามันคือ 50%มันคือครึ่งแรกกับครึ่งหลัง ตอนนี้ครึ่งแรกอ่ะเรียกว่าน้องนำคนอื่น ครึ่งหลังเนี่ยถ้าน้องชะล่าใจ น้องอาจจะโดนเขานำได้เพราะฉะนั้นต้องระวัง ถามว่าพอเข้าวิศวะจุฬาล้วนไหมได้ครับ แต่เข้าโดยแค่ 2 วิชานี้ไม่ได้ น้องต้องเก็บ math 1กับฟิสิกส์นะพี่คิดว่าอย่างน้อย math 1อ่ะต้องให้ได้ 60 อย่างน้อยนะแล้วก็ฟิสิกส์ก็ต้องได้อย่างน้อย 60 พี่ว่าถ้า math 1ได้ 60 ฟิสิกส์ได้สัก 60 หรือ 70 ได้เนี่ย พี่ว่าก็น่าจะติดเข้าได้เลยนะแต่พี่อยากให้น้องตั้งเป้าแค่นี้เนาะเพราะถ้าน้องได้ขนาดนี้พี่เชื่อว่าน้องน่าจะมีพื้นฐานดีระดับหนึ่งก็อยากให้ตั้งเป้าสัก 70 ไปเลยทั้ง 2 วิชานะโอกาสติดก็สูงมากนะครับนะ